วันนี้จะเปลี่ยนหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นสวนน้ำให้ลูกเล่นกันอันดับแรกนะคะ
ค่ะ
ต้องเคลียร์หน้าบ้านก่อนเลยค่ะ กวาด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 พอดีพิมพ์มีแผ่นโฟมกันกระแทกนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอามาลองที่พื้นก่อนเลยเผื่อว่าลื่นล้มนะ อย่างน้อยก็ไม่กระแทกพื้นค่ะช่วยกันทำสองคนกับพ่อโนอานะ
ก็
ก็ขยับขยับดูค่ะกะเอาก็ประมาณนี้เดินทดสอบดูแล้วนุ่มใช้ได้เลยของเราวันนี้ก็คือสระน้ำเป่าลมค่ะ
ลองนี่ และพระเอก ส
เป็นสวนน้ำเป่าลมไดโนเสาร์ครั้งเดียวเล่นคุ้มมากหนุ่มน้อยโนอาก็คือรอเล่นแล้วค่ะพ่อก็รีบเลยค่ะ
ซื้อ ห คุณ
รีบเป่าลมเลยนะว่ามีเครื่องเป่าลมค่ะเลยทำให้ไวขึ้นนิดนึงเซตนี้นะคะเป็นเซตใหญ่เลยมีในส่วนของสไลเดอร์ตรงนี้ด้วย
ดี ก็ เซต มี
แล้วก็มีน้ำพุแล้วก็มีน้ำตกด้วยนะคะ
แล้ว
บอกเลยว่าเซตนี้เซตเดียวชอบแล้วก็เล่นคุ้มมาก
ลูก
ตัวนี้นะคะ สีฟ้าตรงนี้เป็นไดโนเสาร์เอาไว้โยนบอลพอเป่าลมเสร็จแล้วจะติดให้ดูค่ะ
เดี๋ยว
นี่ติดไว้ตรงนี้เราก็เล่นโยนบอลกับลูกได้เลยลูกบอลนี่เขามีแถมมาให้นะคะก็ตัวต่อน้ำเข้าเขาก็มีแถมมาให้ด้วยเหมือนกันเซตนี้คือใหญ่มากลงไปนั่งเล่นกับลูกได้เลยพ่อกลัวร้อนนะคะ
และ ลูก แล้ว กัน คุณ
เอาพัดลมมาเปิดให้ด้วยมุมนี้จะเป็นน้ำตกแล้วก็น้ำพุ
ต้อง ใคร
มีลูกเล็กแบบบ้านเราแนะนำใส่แพมเพิร์สว่ายน้ำนะคะเรื่องขับถ่ายระหว่างเล่นน้ำได้นี่ลงไปเล่นพร้อมกันสามคนก็เล่นได้
ช่วย ค่ะ รับรอง
เลยว่าสนุกมากๆมีลูกเล็กนะคะ
ใคร
มีติดบ้านไว้ดีมากๆเลย